เวย์น รูนี่ย์ กองหน้าระดับตำนานของอังกฤษ แต่เขากลับเคยเป็นหนี้พนันหลายแสนปอนด์จนต้องไปกู้เงินจากนักเตะรุ่นน้อง เพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อจ่ายโต๊ะบอลที่เขาติดไว้ นี่คือเรื่องจริงที่เขาไม่เคยพูดบนเวทีใดมาก่อน สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ นอกกรอบ Beyond The Game รายการที่จะพาคุณไปเห็นมุมที่ไม่เคยเห็นของคนในโลกฟุตบอล วันนี้เราจะพาคุณไปดูอีกด้านของเวย์น รูนี่ย์ จากเจ้าของปลอกแขนทีมชาติอังกฤษ กลับต้องเผชิญความลับที่น่าตกใจหลังฉาก เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าวลือ แต่มีพยานรู้เห็นหลายคน และถูกเปิดเผยโดยคนใกล้ตัว รูนี่แจ้งเกิดกับเอเวอร์ตันตั้งแต่อายุแค่ 16 ลูกยิงไกลใส่อาร์เซนอลกลายเป็นภาพจำของแฟนบอลทั้งประเทศ ก่อนย้ายซบแมนยูในวัย 18 ด้วยแค่ตัวระดับสถิติเวลาเดียวกัน เขากลายเป็นดาวยิงประจำทีม และเป็นกัปตันในเวลาต่อมา เขาคือความหวังของชาติ และจบอาชีพด้วยตำแหน่งดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของอังกฤษ แต่เบื้องหลังความสำเร็จนี้กลับมีบางสิ่งที่สื่อไม่เคยรู้ ช่วงรุ่งเรือง รูนี่เริ่มหลงใหลในการพนัน เริ่มจากการพนันฟุตบอล แมตช์ที่ไม่ได้ลงเล่น ต่อด้วยคาสิโนสุดหรูในแมนเชสเตอร์ มีคนเห็นเขาเดินเข้าออกบอลหลายครั้ง พร้อมคนสนิท เขาเคยเสียเงินหลายหมื่นปอนด์ในเวลาแค่คืนเดียว บางวัน เขาเดิมพันแม้กระทั่งเกมที่ตัวเองลงแข่ง ลองคิดดู ลงสนามในฐานะตัวจริง แต่ในใจกำลังลุ้นผลสกอร์เพื่อเอาชนะโต๊ะบอล ไม่นาน ปัญหาการเงินของรูนี่ก็เริ่มสะสม จากหลักพัน กลายเป็นหลักแสน จากความสนุก กลายเป็นความเครียด เขามีหนี้พนันหลายแสนปอนด์และวันหนึ่ง เขาต้องไปขอกู้เงินจากนักเตะรุ่นน้องในทีม ใช่ครับ รุ่นน้องในทีมชาติอังกฤษ มีรายงานว่า เขาเคยยืมเงินถึง 100,000 ปอนด์หรือประมาณ 4.5 ล้านบาทไทย เพื่อไปจ่ายโต๊ะบอลที่เขาเล่นไว้ เรื่องไม่ได้จบแค่ตรงนั้น การติดพนันของรูนี่ไม่ได้กระทบแค่เรื่องเงิน แต่มันลามไปถึงชีวิตคู่ และความสัมพันธ์ในครอบครัว โคลีน ภรรยาของเขา เคยจับได้ว่า เขาแอบเล่นพนันระหว่างเก็บตัวทีมชาติ ลองนึกภาพ คนที่คุณรักอยู่ในโรงแรม แต่แอบแทงเกมจากมือถือ มีข่าวลือหลายครั้งว่าทั้งคู่ทะเลาะกันหนักเพราะเรื่องนี้ และเกือบแยกทาง ถ้าเขาไม่ยอมรับผิด รูนี่เคยให้สัมภาษณ์ในสารคดีของตัวเองว่า มันเริ่มจากความเบื่อ แล้วกลายเป็นความเคยชิน เขายอมรับว่าเคยเสียเงินเกือบ 1 ล้านปอนด์หรือราวๆ 45 ล้านบาทไทย ทั้งหมดนั้นหายไปเพราะการพนัน และเขาบอกว่า มันเป็นเรื่องที่ผมต้องรับผิดชอบเอง ไม่มีใครช่วยได้ ถ้าผมไม่หยุด คำพูดนี้ทำให้แฟนบอลเริ่มเข้าใจและให้อภัย เขาพยายามเปลี่ยนแปลงชีวิต และหันมาให้คำปรึกษานักเตะรุ่นใหม่ เรื่องของเขากลายเป็นบทเรียนสำคัญในวงการฟุตบอลอังกฤษ เวย์น รูนี่ย์คือตัวอย่างของนักเตะที่มีทุกอย่างในชีวิต เงิน ชื่อเสียง ครอบครัว แต่ก็เกือบเสียมันทั้งหมดเพราะการพนัน เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าวซุบซิบ แต่มันคือบทเรียนของจริง ฟุตบอลไม่ได้ปกป้องคุณจากความผิดพลาด แต่การยอมรับมันจะทำให้คุณเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนอกกรอบ Beyond The Game ไว้เลยนะครับ เพราะเรายังมีอีกหลายเรื่องที่คุณไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน